รายได้ของ youtuber จะแปรผันตามอะไรครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้ออยากเป็น youtuber ต้องลงมือเฮ็ด
สวัสดีครับ ผมเสกสรรปั้น YouTube รายได้ของ youtuber ครับจะแปรผันกับ สาม ปัจจัยครับผม ปัจจัยแรกก็คือประเภทของเนื้อหาครับ ถ้าเนื้อหาของเราเนี่ยครับมันเกี่ยวข้องกับสินค้าที่มันหลากหลาย เช่นเราสอนทำอาหาร มันก็จะเกี่ยวกับทำน้ำพริก น้ำปลา หม้อไหกะละมังกะปิ แบบนี้นะครับก็จะมีโอกาสที่โฆษณาก็จะมาเข้าที่คลิปของเราเยอะ เราก็มีโอกาสที่จะมีรายได้เยอะจากโฆษณาครับ ถ้าเนื้อหาของเราเกี่ยวข้องกับสินค้าราคาแพง เช่น รถยนต์เอ่ยบ้านเอ่ยที่ดินเอ่ย เวลาที่เขาเนี่ยลงโฆษณาสู้กันครับผม เขาจะบิดหรือประมูลด้วยราคาที่มันแพง ทำให้เราครับมีโอกาสที่จะได้ค่าคลิกโฆษณาสูงขึ้นนะครับผมนะถ้าใครทำเนื้อหาประมาณนี้ เช่นรถบ้านเอ่ยที่ดินเอ่ยมีโอกาสที่จะได้รายได้จาก YouTube สูงครับ ถ้าเราทำเนื้อหาเนี่ยที่มันเกี่ยวข้องกับสินค้าที่มีคนดูเป็นจำนวนมากๆเลย เช่น แนวตลกเอ่ยแนวฮาฮาแนวเกมเอ่ยนะครับแนวเพลงเอ่ยแบบนี้ครับมีโอกาสที่จะได้โฆษณาจากหลายๆเจ้าเลย เพราะว่ามันไปโดนกับคนดูหลายๆกลุ่มนะครับ พอได้มีโอกาสจากเจ้าของสินค้าหลายๆเจ้า โฆษณาก็ขึ้นเยอะทำให้รายได้ก็มีโอกาสที่จะได้เยอะนั่นเองครับ ปัจจัยข้อที่สองคือการคำนวณจากระบบครับ ระบบเวลาเขาคำนวณเนี่ยจะมีค่าค่าหนึ่งที่เขาเรียกว่า ซี พี เอ็ม Cost per Impression ก็คือเวลาที่โฆษณาแสดงขึ้นมานั่นแหละครับผม ซึ่งค่านี้เราไม่สามารถที่จะไปควบคุมมันได้ครับ YouTube เป็นคนกำหนดนะ เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าดูผ่านๆไปนะตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสครับ เพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้นะ และค่าคลิกของประเทศไทยเนี่ยมันถูกกว่าเมืองนอกเยอะเลย ปล่อยไปครับผม เราไปมุ่งเน้นที่ปัจจัยอื่นดีกว่าครับ ปัจจัยข้อสุดท้ายครับ แน่นอนเลยครับ ก็คือจำนวนคลิปนั่นเองครับ ถ้าเรามีจำนวนคลิปที่มันเยอะเปรียบได้กับว่าเราต่อยหรือออกหมัดเยอะ ก็มีโอกาสที่จะโดนหน้าคู่ต่อสู้เยอะครับผมนะแต่ถ้าเราออกหมัดน้อยโอกาสที่จะโดนหน้าคู่ต่อสู้มันก็น้อย คือโฆษณามันก็จะขึ้นน้อยนั่นเอง เพราะฉะนั้นความขยันจะเอาชนะทุกสิ่งครับ วันนี้วิวอาจจะแปลกตาไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับนะมีสอนให้กับ พี่น้องกะเหรี่ยงครับลงมาจากดอยเลยนะที่ทำผลิตภัณฑ์หรือสินค้าเกี่ยวกับผ้าทอมือครับผมนะอยู่เชียงใหม่สองวันเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับจะเป็นวิวประมาณนี้นะครับผมนะพี่น้องท่านไหนครับดูคลิปแล้วมีข้อสงสัยอย่างไรก็สอบถามที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมก็จะมาตอบคอมเมนต์ให้นะครับผมนะแล้วก็ช่วงนี้ครับวิกฤตเริ่มกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะพี่น้องทุกคนก็ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับผมไปไหนมาไหนก็อย่าลืมสวมหน้ากงหน้ากากด้วยนะเพื่อความปลอดภัยของเราเองแล้วก็อย่าลืมนะครับผมจะเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกท่านนะครับผมเราจะสู้ไปด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณมากครับ